อีกนึงจะบวชเป็นพระแล้วนะได้ลูกเป็นพระเอาไหมล่ะ
สบตาเธอ
ต้องคาถาได้นะอภิวาทานาสีริสนิตังวุธาปจานิโรจัตตารโรธรรมาวัฏคันติอายุวโนสุขังพระรังเต
ตั้งแต่6:30เป็นต้นไปผมมาไม่ได้
ไอ้ซื้อมันบอกมันไอ้นี่นี่มันเก็บกดเนี่ยมันไม่ได้เล่นอ่ะ
ใช่พี่มันบอกว่า8:30ผมปลุกเลย
ฝากภาคเช้าด้วยละกันภาคเช้ามันก็คงจะหนูไม่กี่คนหรอก
โอเคเปล่า
พี่ก็น่าจะมีพวก
เล่นไม่เต็มเลย
ลูกที่แย่รักแม่ที่สุด
ใช่ใช่ใช่
ป๊า
แต่เริ่มมากันหรือยังมาเลยกูไม่ใช่พ่อมึง
ตัวสั่นแล้วมั้ง
ก็เนี่ย
ผมสายนั้นอยู่คนเดียว
มึงพูดอีกไหม
ฟาร์มของส่งแก๊ง
กูไม่ใช่แม่มึงใช่ไหม
เออใช่กูไม่ใช่แม่มึง
รู้แหละผมยัดเยียดความเป็นลูก
ลูก
ยัดเยียด
กูใช้คำว่าลูก
ใช่ลูกชิ้น
ลูกอะไรก่อน
ลูกกอก
โอ้
ลูกที่แย่รักแม่ที่สุด
มาแล้วครับ
คัดชา
นับเลยนับเลย
เรคลัช
1 2 3
แล้วก็เอามาให้กูเลยแต่กู
ได้ครับ
ทำไมไม่ไล่กูวะ
เดี๋ยวไล่ไอแปดคอยดู
เขาหวั่นครับบอส
กูบอกให้เลยโค้งเดียวฉีก
มาถึงรถ
กูเนี่ยแหละหน้าฉีกเลย
ไม่มาว่าอะไรแม่กูต่อยนายสาว
ไม่ใช่แม่มึง
ใช่
อ้าวอ้าว
คราวนี้แหละแม่เขารักลูกเขาก็จะด่าลูกอย่างนี้แหละไม่ด่าแสดงว่าเขาไม่รักเว้ย
มึงเป็นคนคิดบวกจริง
บอส
เอามาเลย3 4 3 4
มาเรียกอลุย
ให้ก่อนแค่นั้นแหละ
3 4 3 4เอามาเลย
แม่มีใจบอกนะ
มาแล้วว่ามาแล้วเร็ว
รักจังเลย
มาเร็วมาเร็ว
ไอจับแม่กูโดนกูต่อยแค่นั้นแหละกูจะบอกให้แม่กู
เดี๋ยวผมบล็อกให้เดี๋ยวผมบล็อกให้ครับบอส
บ้าไปโทษทีนะผมไม่รีบ
สุดท้ายแล้วตรงนู้น
ไม่รับกูอีกแล้ว
บอกแล้วมันไม่ไล่3 4หรอก
ก็รักพี่ชายมันเอาผม
ไม่ไล่กูอีกแล้ว
สุดท้ายมันก็ไล่คันนู้นอ่ะ
ไปบัมให้มันก่อน
หลุดกันเหรอพี่
โอ๊ยกูบัมไม่โดน
ไอสัตว์แล้วมึงก็มาแล้วมึงก็ตามกูให้ทัน
ก็มาเลยมันก็มาเลยมันก็มาเลย
กูทำไมกูไม่โดนรถตำรวจ
แล้วกูบังเอามาแล้วกูบังเอายังไงตำรวจงงเอาแดกเอา
ไม่ต้องบัมเขา
อู้โทษครับโอ้โหโทษครับโอ้ยคุณตำรวจครับ
จะโดนเดี๋ยวก่อนว่า
ไปดิหนีไปดิหนีไปดิหนีไปดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
รออะไรกัน
ไปรถก็กำไปควาย
ไอ้ควายกูไม่มีของมึงไปเลย
อ้าวอยู่หน้าบ้านเฉยเลยอะไรเนี่ย
ที่นิวมันโง่
ไอ้นิวมันโง่ฟังกูสิมึงฟังกู
ตั้งแต่แรกก็มึงจะจอดทำไมน้องแต่แรกหลุดแล้ว
ตั้งแต่แรกก็หลุดแล้วมึงฟังกูสิกูหลุดแล้ว
เก่งไงเนี่ยนอนคุก
กูโดนแหละตอนนี้
เก่งนักแน่
ฟังกูสิโง่กูบอกกูหลุดแล้วไอ้ควาย
หลุดแล้วไงเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ชื่อขึ้นนิวไง
ไอ้ควายกูอยู่ไอ้แปดมึงฟังกูสิ
อ๋อเหรอโอเค
เออ
รถก็เดินพาวนะรถบอสเออคันนั้นปล่อยไปเลยก็ได้รถมันกลับ
กูโดนอยู่
เดี๋ยวกูพูดทีตำรวจสะอึกเลยบอกเออรถจัดได้ด้วยครับ ไม่เห็นรถ
เอ้าแล้วมีใครรู้บ้างปะเนี่ย
จัดได้ด้วยครับ
เฮ้ยรถกูโดนรถกูโดนฟังกู
อยู่ไหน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 
ล่างบ้านกระลาสุสานกระลาสุสานกระลาสุสาน
โอ้ยขี่ขึ้นมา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 
ขี่ขึ้นบ้านขึ้นมาขี่ขึ้นบ้าน
ขี่ขึ้นมาทางบ้าน
เฮ้ยเขาแบบว่าจับเครื่องยนต์ใส่กูแล้วอ่ะชน
เหี้ยตาแดงก่ำตำรวจตาแดงก่ำ
เขาตาแดง
เขาบอกกูเขาบอกกูเขาบอกกู
ขี่ขึ้นมายังขี่ขึ้นมายัง
แล้วขี่มาทางตรงไปไอ้น่ะทางตรงไป ที่เราเจอมาเมื่อกี้
มีปืนยิงยางแตกเลยมึงเจอกู
มิดไนท์ลายเขาไป
ไม่ได้ลายเขาว่าลายเขาเย็ดเย็ดขอชมหน่อยขอชมหน่อยว่าลงน้ำโอ้ยอย่างเก่า ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นได้เปล่าขึ้นมา
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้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 ไอ้เหี้ยรถอย่าพังอย่าพังไอ้เหี้ยรถโดนยิงไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยไอ้เหี้ย
ไม่ลูกซองเลยเหรอไม่เคยเจอตำรวจลูกซอง
ถ้าบัมใช้ลูกซองในทุกกรณี
ไอ้เหี้ยกูโดนจับเฉยไอ้สัตว์
ไม่เคยเจอเลย
แล้วสี่ถุงไอ้
ใช่ป่ะเราบัมมากี่รอบไปเป็นขอถามเขากัน
ไม่ ตำรวจเขาบอกกูว่าถ้าเกิดบัมอ่ะเขามีสองอย่างกรณีสองกรณีเว้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโดนอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์รถแม่งหยุดแบบคันเร่งแม่งค้างไปเลยอ่ะไม่ตอนแรกอ่ะที่มันไหลลงน้ำอ่ะ
อ่าฮะ
รถแม่งเหมือนคันเร่งแม่งค้างแล้วแม่งพุ่งลงน้ำ control ไม่ได้เลย มี
โอนมาได้ปะ
ได้เหรอ
โอมา
มันให้ได้เหรอ กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
306 306 306เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว
สุดยอดไอ้สัตว์นี่แหละเทคนิคไอ้เวนจำไว้
เมื่อกี้คือรถมันคันเร่งค้างดิ
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
หนู control รถได้เว้ยแต่มันคันเร่งมันค้าง
ของกลางอยู่ที่ i8 ครับ
ไอ้เหี้ยคันเร่งแม่งค้างไอ้สัตว์เมื่อกี้งั้นกูไม่พุ่งลงน้ำหรอกไอ้เหี้ย
คือหมดแล้วใช่ไหมที่บอสให้มา
เออไม่มีที่กูไม่มีกูขับรถเล่น
คุณตำรวจครับขอคุยกับแม่ก่อนขอคุยกับแม่หน่อย
ผมหมดแล้วนะ
ครับผม
ก็กล่าวว่าอยู่กับผมหมดแล้วนะ
มามีเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวไปรับ
กูไม่ใช่แม่มึง
ตำรวจครับจับหนักๆเลยครับไม่ใช่แม่ผม
คนที่เปิดบ้านได้ก็โดนจับ
แม่แบ
กูรอ
คุณตำรวจครับ
เปิดบ้านให้เดี๋ยวเปิดบ้านให้
อันนี้คือถ้าชนนี่คือกรณีอะไรอะครับ ก็คือบัมตำรวจใช่ไหมอะ
ใช่ครับตำรวจ
มินายไม่มีของเมื่อกี้คุณตำรวจมาบ้านมินายมินายก็เลยชนคุณตำรวจเฉย
ไม่ได้ครับ
แล้วอย่างนี้ต้องจับในกรณีอะไรฮะ
ขัดขวางการปฏิบัติ
อ๋อ อันนี้กี่วันนะครับ
45 นาทีครับ
ไอ้เหี้ย ประกันได้ไหม
ประกันได้ครับ
ประกันเหลือเท่าไหร่ครับ
ประกันได้ต่ำสุดเหลือ 10 นาทีครับ
อ๋อโอเคครับงั้นขอเหลือ10 นาทีครับ
แต่ว่าเราขับออกนอกเมืองอะเด็ก
อ้าวทำไมอะครับ
ถ้าออกนอกเมืองเขาจะไม่ให้ประกันครับแล้วก็ค่าปรับคูณ3
เล่นลายเขาแต่ลงน้ำกูอย่างชอบ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วคันเร่งมันค้างสัตว์พวกมึงก็ไม่ฟังกูเลยไอ้เหี้ยกู control ได้อยู่แล้ว34มันเกิดมาคู่กับกูเข้าใจป่ะนั้นกูไม่ประมูลมาหรอก
ของกลางอยู่นี่ละบอสไม่เป็นไรบอสของกลางอยู่นี่บอส
กูเห็นแบบเห็นเขา
บอสไม่ต้องเก็บนะครับ
มึงไม่ต้องพูด
เสียงนังจึ๋มมาหมามีแบบไม่เพี้ยวเลยอ่ะ
ไอ้เต้เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
กูเอาไม่เลือดตีตูด
ป๊าป๊าโดนจับกี่นาทีป๊าป๊า
จะโดนได้เลือดตีตูด
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
แล้วโดนคูณ3
สวยแล้ว
อันนี้คุกเหรอคะ
อะไรนะครับ
แล้วมินไนท์จะลงยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมลงไงให้ผมไปหาจะหาเจอไหมเนี่ย
อาทิตย์ตุปาดีฝ่า
กูอยู่ใต้โลกไอ้เหี้ยกูตำรวจทิ้งกูไปเลย
ออกดิออกได้เขาออกแล้วตกตรงไหนบอก
ใช่
มันขึ้นรถได้เหรอมึงเอา
ลงจากรถ
มึงมีกุญแจเหรอมึงมีกุญแจผีเหรอ
ครับได้ครับได้มีกุญแจผี
ได้
โอเคอันนี้จ้ามัน
แล้วกูลงจากรถไม่ได้ไอ้เหี้ย
ปวดรถเหรอครับ
ทำไมจะกดรถทำไมอะมาเอ้ยตีมือน่ะ
กูลงจากรถไม่ได้ไอ้สัส
ไหนอะอยู่ตรงไหนละของโลก
แล้วถ้าอย่างนี้เขาจะหาว่ากูหลบหนีคดีป่ะ
ไม่เขากะคอมเขากะเขาไม่ใช้คอม I have CPU
เออไอ้เหี้ยไอ้แฮปต้องเข้าแล้วป่ะ
อันนี้ก็ถูกครับ
นั่นคุกไม่รับกูแล้วกูลงรถไม่ได้กูอยู่ล่างใต้โลกอ่ะตอนเนี้ยเข้าใจป่ะ
อ๋อคือ
ตกหรือใต้สอนอ
เอาง่ายๆคือ
มึงเข้าใจใต้โลกไหม
ตำรวจตกใช่ไหม
เออเอาง่ายๆเลยกูขี้เกียจพูดแล้วตำรวจตกแมปกูออกจากรถไม่ได้เข้าใจไหม
แค่นั้นแหละครับบอส
มันพูดแบบนี้ไม่ได้มึงเข้าใจเปล่าตกใต้โลกคือตกใต้โลกมึงควรเข้าใจแล้ว
ตำรวจแม่งไม่ใช่คอม I have CPU ไง
แล้วกูต้องทำยังไงเนี่ย
บอกยังอยู่ใต้โลกอยู่อะบอส
บอสต้องบอกตลอดครับว่าต้องออกจากรถครับ
ไม่ตำรวจอะออกไปแล้ว
อ้าว
ทิ้งบอสไว้กลางคัน
ชิบหายแล้ว
อ้าวชิบหาย
ลงเลย
ตำรวจทิ้งกูไปแล้วไอ้สัส
มันจะมีให้กดไอ้ลบ background ลองกดดูกดปุ่มบอทำมือเป็นรูปบอใบไม้อะ
มือเป็นรูปบอใบไม้ครับบอส
น่าจะมั้ง
ใช่ทำรูปเป็นบอใบไม้ครับบอส
ไอ้เหี้ยแล้วลงมาคุกพอดีไอ้สัตว์
ถ้าไม่ได้ก็เจอกันนะซียู
ไม่ทันแล้วกูลงมาคุกพอดีเป๊ะเลยไอ้สัตว์เหมือนจับวางไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมลดเวลาให้
ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณเหรอบอส
ไหนอะบอส
มันโหลดกระดาษไม่ทัน
ครับผม
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับ
แล้วพี่อยู่โดนคุกไหนอะพี่
ขออนุญาตใส่เบีย
กันแหละ
เดียวกัน
ครับ
เดียวกันคุกเดียวกัน
คุกใหญ่อะ
เนี่ยแหละคุกที่เรายืนอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งโดนเหมือนจับวางเลยไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่ต้องประกันครับเดี๋ยวผมลดให้เลยเหลือ10 นาที
ขอบคุณครับใจดีจังเลยคุณตำรวจน่ารักที่สุดในสามโลกเลยอะ
ขออนุญาตเจอนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบาวครับ
สวัสดีนะคะมินไนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะมินไนกลัวตำรวจเหงาไหมครับเห็นตำรวจน่าจะง่วงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเล่นด้วยซะหน่อยละกัน
ได้ครับขออนุญาตเจอนะครับ
ครับ
ฮ่า
เฮ้ยไม่โดนบูปิน
กูรอด
แต่อยู่ในคุก
มีคนติดคุก
เฮ้ยแต่กูพูดจริงนะเว้ยแม่งคันเร่งแม่งค้างจริงกูขับไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะกูไม่รู้โดนอะไรโดนยิงเหรอหรืออะไรไม่รู้อ่ะ
บอสถ้าเกิดบอสไม่ให้บูปินนี่บอสจะโดนเท่าไหร่
โอ้โหกูน่าจะรอเช้าอ่ะกูบอกเลย
มามีหิวอะไรมุ้ย
เจ๊เอง
มามีหิวอะไร
เต้มึงรู้ป่ะสิ่งแรกที่มึงจะเป็นลูกกูไม่ได้คือปากดีไอ้สัตว์
ทำไมชอบมีลูกปากไม่ดีงั้นหรือ
ใช่กูชอบเด็กดี ไม่ชอบเด็กเหี้ย
นี่เด็กดีสุดๆ
ดีไม่ห่างเหิน
ใช่
เดินไม่ห่าง
ดีมากอีกนึงจะบวชเป็นพระแล้วนะได้ลูกเป็นพระเอาไหมล่ะ
สบตาเจอ
ต้องคาถาได้นะอภิวาทานาสีริสนิตังวุธาปจานิโรจัตตารโรธรรมาวัฏคันติอายุวโนสุขังพระรังเตวาวาตุสาปโรโพวิวัตตตุมาเทตระวัตนันตรายโยสุขีริตนิตังวุธาปจานิโรจัตตารโรธรรมาวัฏคันติ
นรกกินกระบาลแบบไม่ต้องแบบว่าไม่เหลือกูบอกเลย
สุขังพระรัง
เจริญ
กูบอกเลยว่า
นี่ไง
นรกนี่ไม่ได้กินแค่หัวนะ กินยันสมอง
ก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรเมื่อกี้บอกว่าอะไรอยากได้ลูกเป็นคนดีนี่ไงเป็นพระ
ไปด้วยเลย โนเป็นพระไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีเข้าใจปะ
อ้าวบาปกรรมนั่นนี่ว่าพระเป็นคน
ผมนั่งสมาธิทุกวันเลยอ่ะ
พักก่อน
ใส่บาตรไหมครับ ฉันเพลพระชปาท่องโก
อันนี้ผมเจอเฟอร์นะ
โยมถือ
น่าจะเป็นมันแต่มันขับหนีอยู่ตอนนี้
อยู่ที่ไหน
มันเถอะไอ้เหี้ยสงสาร
แล้วมือขวากูหาย
แต่ไม่รู้ว่าเป็นมันหรือเปล่ามันขี่หนี
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ถ้าเราให้กันไม่ทันนะกูบอกเลยว่าพรุ่งนี้เช้ามาเจอกู
พี่ยูโดนข้อหาขัดขวา
พอดีผมมีความคิดชั้นเลิศอะครับบอส
เอ้ย
อยู่ทำไมเมื่อกี้คันเร่งแม่งค้างวะแม่งขับไม่ได้มึงเห็นป้าจังหวะที่กูแบบไปโดนนั้นอะตรงนั้นมันไม่ดูมันไม่ต้องโดนนะเว้ย
ดังจึ๋มเลยก็ดีดังจึ๋ม
แต่ว่าโลกนี้มันไม่ยุติธรรมบอสโดน10 นาทีผมโดน30 นาทีได้ยังไง โลกนี้แม่งไม่ยุติธรรมเลย
ไม่ก็ของพี่ยูโดนขัดขวาไง
จริงเหรอ
ก็คดีเดียวกันแต่มันบอลเป็น
เหี้ยรู้สึกบาป
ไม่ขัดขวางกับขัดขวา
คนละ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชีวิตไอ้เหี้ย
ความไม่เท่าเทียมนี้
นั่ง นั่งนั่ง
จะมีแม่อยู่ในคุกเหรอเนี่ย
กูไม่มีลูกเป็นเด็กขี้เหมือนกันนะเอาจริง
อุ้ย
เสียดายจังมีป้ากับมาอยู่ในคุก
เดี๋ยว
แม่บุญธรรมกับพ่อบุญธรรมโอเค
มึงยัดเยียดความเป็นลูกให้กูเนี่ย
ใช่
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 มึงไม่ถามเขาหน่อยเหรอ
แบ็ค
ลูกกูเอง
แบ็ค
ฮะ
แบ็ค
ฮะ
ฟังกูนะ
อ่ะ
กูไม่ใช่พ่อมึง
ไม่เป็นไรม้า
อยู่ต้องเหลี่ยมหนากว่านี้เว้ยยูไอ้เหี้ยแม่งลงมาที่สอนอกูนึกว่าจับวางไว้อีสัตว์นี่คือปิกมาแล้วเหรอหรืออะไร
ไม่ได้เลยแบบนี้
แม่ติดคุก
เต้กูว่าตอนเด็กมึงไม่ได้กินนมเป็นอาหารหรอก
กินอะไรบอส
น่าจะตีนนะโตมาเอาไม่ใช่เหี้ย
อะไรอ่ะตอนเด็กโดนทุกอย่างไงตอนเด็กโดนมาเยอะตอนเด็กเก็บกดโตมาเลยเป็นงี้แหละไม่แปลกตอนเด็กเก็บกดจัด อะไรอะไรก็เอ้ยเก็บทรงนะลูกเก็บทรงนะลูกไงนี่ไงโตมาเป็นงี้
นี่ไงเข้าไปนั่งด้วย
แล้วเอาขาเข้ามาข้างในด้วย
ใช่
แค่ขาก็เข้ามาแล้วหนึ่งสองข้าง
อีกครึ่งตัวครับบอสจะเข้าไปแล้ว
หัวเข้าไปแล้ว
มึงนั่งพลิกหลังกูยังจะดูดีกว่าอีกนะ
ฮะโอเค
เพลงนี้ฟังไหนๆ
เออบอสเปิดทีวีเลยนะ
ไอ้คนจนต้องเป็นจะปรถถีบจะไปจีบอีน้องคนงาม
ยังเปิดไม่ได้
นั่งเถอะนั่งนั่งนั่งอยู่ด้วยกันแบบ
ครับ
เออแค่นั้นก็หล่อจะตายอยู่แล้วทิ้งเละท่อ
มีชมคนอื่น ยอม
เป็นเลยทำไมอะท่อ
ชมคนอื่นไม่ยอม
อ้าว ดีนะที่ติดคุกตอนนี้ถ้าติดคุกเร็วกว่านี้นี่คนมาเยี่ยมทั้งประเทศเลยสัตว์ ไม่ได้มาเยี่ยมหรอกมาหาแต่มาสมน้ำหน้า
มึงเป็นไรอะเต้
แม่ติดคุก
ยูเราต้องบอกคุณตำรวจเมื่อกี้เห็นเหลี่ยมเปล่าเห็นเปล่า
ไม่ผมมันเหลี่ยมจนไม่รู้จะเหลี่ยมไงแล้วเขาแบบอ๋อไม่ครับไม่ครับโอเคครับไม่ครับ
ทำไมตึงจัง
อย่างเงี้ยเขาดูผมด้วยอ่ะเขาไม่เห็นแบบพูดจาอ่อนหวาน
ไม่มีทางเดินว้ายเสียงดัง
คุยกับบอสเลย ดูทีวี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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น เห็นแต่ดำปีเลยเนี่ย
หน้าจอดำเมี่ยมเลยอ่ะจอพังป่ะพี่
พวกกี่โยโนั่นหนึ่ง
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะมองไม่เห็นน่ะ
หิว
อะไรอ่ะ
อยากกินไก่ทอด
เออใช่ตอนนี้
หิว
ยูมันจะมีร้านที่เปิดอยู่เว้ยตอนเนี้ย spoil ได้อยู่นะ
เปิดเหรอ
เออตอนเนี้ย
มองไม่เห็น
ใช้ส่วนตัวอะไรอย่างงี้เหรอ
อย่าทำร้ายกัน อย่าทำร้ายกัน
เปิดดูดิมันจะมีร้านเปิดอยู่เปิดดูดิเปิดอยู่ในแอปสั่งอาหารอ่ะ
มีหรอ
เออมี
แบบ
หิว
แบบแอปสีเขียวอ่ะแอปสีเขียวอ่ะ
อ๋อ
แอปสีเขียวอ่ะแอปสีเขียวอ่ะ
ลาย
ใช่ลาย
ดีทำร้ายทุกคนบนโลกไปนี่แหละเอาจริงๆอ่ะ
มองไม่เห็นผมมองไม่เห็น
มองไม่เห็นได้ไงวะไอ้นี่ยังมองเห็นเลยโก้ยังมองเห็นเลย
ไม่เห็นพี่ต้องไปใกล้
ไม่ในคุกมันมองไม่เห็นมั้ง
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาให้คนคุกดูไง
มึงก็ให้เขาเจลให้ <laughs> เขามาดูทีวี
ใช่ใช่ใช่ให้คนคุกดู
ให้เขาเจล5 วิได้ไหม
ผมไปฟังเสียงก็ได้
โอ้กูตายแน่เลย
ผมใช้อันนั้นเข้าไปได้ไหม
เฮ้ยอย่าเลยน้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าทำอย่าทำ
อย่าเลยน้อง
ไม่ดีไม่ต้องรักกูขนาดนั้นเนี่ยเขามาอยู่
จากอยู่ดีที่มึงจะไม่โดนใบมึงกลายเป็นโดนใบแทนนะน้อง
ไม่ได้โดนใบเพราะ story อยากโดนใบเพราะว่าเข้าคุกอยากเข้าคุกมาดูทีวีไอ้เหี้ยจะบอกเขาอย่างนี้จริงๆเหรอ
อ่ะสองนิ้ว
สายเคเบิลกูหลุดแล้ว
สายเคเบิลกูหลุด
ไอ้โก้มึงขยับสายดิ
เออขยับสายหลังทีวีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ว่ามันหลวม
ดูตาเต้นกูดูตาเต้นกู
จะรวมๆป่ะขยับสายหน่อย
ได้ยัง
สองนิ้วชื่อตาย
มาเลยว่ะ
พี่ต้องมา
บอสครับสู้ๆครับบอสผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ลองขยับเสาดิ
ไม่เราต้องบอกว่าเป็นกำลังใจ
หมุนอยู่พี่หมุนอยู่
เป็นกำลังใจ
หายแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้แอค
คือยันรั่วตั้งแต่กูทำแก๊งมามึงเชื่อว่าเซตเนี้ยตั้งแต่กูทำแก๊งมาเนี่ยคือรั่วสุดเลยแต่
เออ
เสียง
แน่นอนครับมันไม่มีแก๊งไหนรั่วเท่านี้แล้วครับ
หัวเข้าไปแล้วหัวเข้าไปแล้วเฮ้ยขาเข้าไปแล้ว
มึงอย่าหาทำคนทะลุกระจก
ไปทั้งหัวทั้งขา
ฮะฮะ
อยู่
อย่าได้
พ่อแม่เป็นใครวะ
แขนเข้าไปแล้ว
กินอ่ะ
แขนเข้าไปแล้วพี่นิวแขนเข้าไปแล้ว
เอาเดี๋ยวนะไอ้เต้ตอนนี้เมื่อกี้มันดีอยู่ไม่เหรอมันเป็นไรอ่ะ
เออเต้เป็นไรอ่ะอยู่ๆก็หงอย
ฮาร์ดเคน
ปรับลมณ์เหรอ
ฮาร์โบเคน
เป็นไรอ่ะของหมดเหรอ
ไบโพล่ากำเริบ
เป็นไรอ่ะของหมดเหรอ
กำลังเติมบอสกำลังเติม
ป๊าขอยาแก้เครียดหน่อยเร็ว
กูอ่ะกินตลอดอ่ะตั้งแต่พวกมึงเป็นแบบเนี้ย
แต่ลองเรียกแม่พร้อมกันสิ
ไอ้กูจะเป็นลูกคนเดียวพวกมึงห้ามเป็น
ๆไม่
ถ้าอยากได้ก็มาต่อย10 วินกับกู
มา
ไอเทียชินี่
มามา
อ่ะง่ายๆคือ
เชี่ย
โอ้
เป็นหมาม้าที่ขนลุกที่สุด
เอาง่าย
รู้สึกเป็นหมาม้าที่ขนลุกมาก
ๆงั้นที่เป็นพี่ผมโอเคโอเค thank you เจ้คือพี่ผมนะ
ถ้ากูเป็นแม่มึงจริงๆนะกูวิ่งไอ้สัสกูบอก
ลูกเวน
ไม่เป็นไรนึงแหละแต่ยอมรับตัวเต้เองแค่วันนี้หรอก
มึงไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวโดน เดี๋ยวเขามาเห็นนะเว้ย
ถ้าเขาจะรักเราเขาก็รักเราแหละ
ไม่อีโมมันเข้าไปเองอะ
เออ
เศร้าวะชีวิต
ถ้าเขาจะรักเยอะเฉยๆเขาก็รัก
ถูก
โอ้โห
ถ้าเขาจะไม่รัก
เขาก็ไม่
เขาก็จะด่าเราไม่ใช่แม่มึง
ก็ไม่รัก
กูไม่ใช่แม่มึง
น่าสงสาร
แล้วเขาก็
ไม่เป็นไร
จะบอกว่ากูไม่ใช่พ่อมึง
เพราะความยัดเยียดเนี่ยแหละจะได้เป็นถ้าเราไม่พยายามเราจะไม่ได้เป็น
ยืดอก
ใช่
กูท้อป่ะ
ยืดอกพกอะไร
พก
โก้
ถุงพลาสติก
โก้
ใช่
วันนี้ก็ทำอะไรแม่กูมึงต้องมาจบโลกูแค่นั้นแหละได้แก๊งแค่นั้นกูจะจบโลมันมันด่าแม่กูว่าอีไอ้นายนิวกูโหดไหม
จริง มันด่า
มันด่าแม่กูว่าอีกูจะจบโล
มันด่ามีมันด่ามี
แค่นี้มึงยังน้อยไปว่ะเพื่อน
โอ้
ไอ้กูทำอะไร
กูปวด
ชากหัวมันออกมาจากคอ
ถูกจบลงมันแล้วก็ชากหัวมันออกมาอีกแล้วก็ทืบมันต่อ
คนประเภทไหนวะ
กระชากสมองมันออกมาทำซาชิมิให้กูดูสิ
ถูก
เอ๋
แล้วแบบ
มีสมองเขา
เอาส่วนแขนอะทำซาชิมิให้บอสกิน
จะขมหน้าดู
แบบนิ้วอะทุกนิ้วของมันอะ
หักนิ้วมันออกมา
มันไม่ใช่ซาชิมิแล้วมัน
นาทีมันนานจังวะ
หักนิ้วมันออกมาโดยการโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ค่อยๆโยกซ้ายโยกขวาเข้าใจปะ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
จนกว่าจะหลุดออกจากกัน
จริงจริง
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเหรอบอส
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปจำมาในนั้นเหรอ
อ๋อ มาดูทีวีฮะ
ยังไม่เปิดเลยนะ
ฮะ
อะไรนะขออีกรอบ
ทีวียังไม่เปิดเลยนะ
เปิดแล้วด้านในเปิดแล้ว
สวัสดี
โยโยโย
สวัสดี
อืมครับผม ชื่ออะไรครับเนี่ย
bye bye
ผมเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มาดำไง
เอ้ย
แมวเหมียวอะ
แมวเหมียว
แมวดำแมวดำใช่
แมวดำโอเคฮะสวัสดีครับแมวด
ที่เราที่สวัสดีครับที่ร้องมูมูไง
ว้าว
ำมูมู
นั่นนะ
ถูหัวให้ป๊าป๊า
มูมูไงนะ
ใครไม่อาบน้
นู่น
กูว่ามันเลยแล้วนะอันเนี้ย
อะไรหัวฟ้าอาบแล้ว
ำ
อันนี้เนี่ยยังไม่นอนอีกเหรอฮะ
ได้ไงครับ ยักหน้าเยอะน่ะ ใครไม่อาบน้ำน่ะ
ที่อยู่กันตรงนี้นี่คือคนไม่มีเตียงนะครับผม โอ้ตายอ่ะ